สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันพุธที่ 24 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่า 10,000 ไม่ลื่นคอนะจ๊ะ หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าจ้อจนจ๋อลพบุรีเนี่ยตกต้นไม้ไปเลยนะครับ จ้อได้ทุกเรื่องแหละครับ แต่พอถึงเรื่องเงินแจก 10,000 ชาวบ้านก็ไม่ต่างไปจากแมวที่ถูกเศรษฐาเนี่ย เอาปลาย่างมาทาจมูกต่างก็รอฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าตกลงเขาจะเคาะกันเขาจะแจกกันวันไหนอะไรยังไง แต่ปรากฏว่าเศรษฐาผู้เจ้ยแจ้วเมื่อวานนี้กลับจืดจ่อยไปเลยนะครับแถลงแบบล้างก้นไม่ทันสะเด็ดน้ำก็รีบโกยอ้าวออกจากเวทไป เรื่องนี้จบแล้วโอเคนะ นี่คือคำพูดของเศรษฐา ห้วย กระดอกกระเดี้ยอะไรของมันวะ พึมไปทั้งทุ่งเลยนะครับ เพื่อไม่ต้องแงนถึงให้คอเคล็ดเนี่ยผมฟันธงให้เลยกันแล้วกันนะครับว่าเงินแจก 10,000 เนี่ยมันจบแล้วครับ จบจริงๆถ้าแจกได้จริงเนี่ยคงแจกไปนานแล้วนะครับแต่แจกแล้วมันเจอคุกกล้าซะที่ไหนล่ะครับ ที่ทำได้เนี่ยคือตดหลอกหมาซื้อเวลาอยู่ไปนานๆเท่านั้นเอง เพราะว่าที่มาของเงิน3ก้อนรวมแล้ว500,000 ล้านบาทที่จะแจกเนี่ยนะครับ ไล่เรียงกันอย่างนี้ ก้อนแรก 175,000 ล้านบาทจากงบเหลือปี 67 นะครับ โมเมแบบมโนเรื่อยเปื่อยพูดจริงทำจริงมีโอกาสติดคุกจริงนะครับ งบก้อนนี้ อีกก้อนหนึ่ง 152,700 ล้านบาท มาจากไหน มาจากการกู้มาแจกโดยไปซุกอยู่ในการจัดทำงบประมาณปีงบประมาณ 2568 ด้วยการขยายกรอบวงเงินงบประมาณจากเดิมเนี่ยมีอยู่ 3,600,000 บาทเพิ่มเข้าไปอีกเป็น 3,752,700 ล้านบาท การนำเอางบปี 68 ที่เขาทำเสร็จแล้วแล้วก็มารื้อกรอบวงเงินใหม่โดยเพิ่มตัวเลขขาดดุลเข้าไปในตัวงบประมาณเนี่ยเท่ากับว่าอาศัยความเป็นรัฐบาลกู้เงินมา 152,000 ล้านบาทมาทำไมครับ มาให้พรรคเพื่อไทยในคราบของรัฐบาลเนี่ยนำเอาเงินนี้ ไปแจกแก้บนยังไงล่ะครับเศรษฐากับเพื่อไทยเนี่ยได้เสียงได้หน้านะครับแต่ประชาชนได้อะไรครับได้หนี้ครับ ประเทศก็จะย่ำแย่เพราะว่ารัฐบาลย่ำยีจนไม่มีเงินจะไปพัฒนาประเทศด้านอื่น รัฐบาลแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็ต้องตั้งงบประมาณขาดดุลกู้หนี้เพื่อเอามาใช้หนี้แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆจนหนี้เนี่ยมันกลายเป็นดินพอกหางหมูนะครับมันส่อนะครับว่าจะฉ้อฉลจะปล้นจะลอกคราบประเทศโดยแท้เลยนะครับเนี่ย อีกก้อนหนึ่ง เป็นเงินธกส. 172,300 ล้านบาท บอกว่าเป็นเงินให้ธกส.เนี่ยสำรองจ่ายไปก่อนก็แล้วกันไม่ได้กู้นะแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยด้วย อย่าลืมนะครับธกส.เนี่ยเขาเป็นธนาคารนะพ่อดอหอมเอ้ย ชาชาชาน้อย มีธนาคารที่ไหนในโลกนี้บ้างครับ บอกหน่อยสิครับว่าธนาคารตั้งขึ้นมาเพื่อให้ยืมเงินโดยที่ไม่มีดอกแล้วก็ไม่มีการกำหนดด้วยว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนต้องคืนจะได้ไปยืมบ้างมีไหมครับธนาคารที่ว่าเนี่ย ถ้ามีแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ธนาคารแล้วครับแต่น่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อสงเคราะห์หมาในคอกซะมากกว่า แต่งั้นก็เถอะ ยังต้องเห่าต้องเลียให้อยู่ดีนะครับจุดที่ผมว่าแจกนั้นมันจบไปแล้วเนี่ยก็ตรงที่ว่ายืมเงินธกส. 172,000 ล้านบาทให้ธกส.แจกเกษตรกร17ล้านคนตรงนี้แหละครับ จุดเป็นจุดตายรัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลเพื่อไทยเลยนะครับตรงนี้แหละครับถามว่าเป็นยังไงตายยังไงคำตอบง่ายมาก เศรษฐากับเพื่อไทยแก้ผ้าแทนแจกแก้บนนั้นพออยู่ได้แล้วก็ได้เป็นรัฐบาลต่อแต่ถ้าคุณไปเอาเงินธกส.มาแจกฟ้าทลายโจรนั่นสมุนไพรดีเด็ดแก้ไขแก้ร้อนในของอภัยภูเบศรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นประชาชนทลายโจรแล้วก็เจอแน่ครับเม็ดเดียวถอนรากถอนโคนรัฐบาลเนี่ยไปเลยนะครับ แล้วนายกรวมทั้งครม.เนี่ยอาจจะไม่ติดคุกแล้วครับแต่ว่าคนที่ติดแน่ๆคือบอร์ดของธกส.ที่อนุมัติเงินจำนวน 172,000 ล้านบาททดลองจ่ายให้กับรัฐบาลไปแจกตามสัญญาว่าจะให้ของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ ทักษิณเนี่ย เป็นคนขี่เสือ แต่เศรษฐาเนี่ย ขี่ทั้งคนขี่ทั้งเสืออีกทีนะครับฉลาดเป็นกรดเลยปกติรัฐมนตรีคลังจะต้องเป็นประธานบอร์ดธกส.แต่ไม่หรอกครับเศรษฐาไม่เป็น ยกให้จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานบอร์ดธกส.แทน มีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเป็นรองประธาน ส่วนกรรมการคนอื่นๆนะครับก็มีนายชาญวิทย์นาคบุรีนางภัทรพรวรทรัพย์ กระทรวงการคลังนายพีรพันธ์คอทองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายวิสิทธิ์ศรีสุวรรณผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขผู้แทนจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นางวิเลขาสันตพันธ์ผู้แทนจากแบงก์ชาติ นายสุนทรตาละลักษณ์ผู้แทนสหกรณ์การเกษตรผู้ถือหุ้น นายจรูญเดชเจนจรัสกุลผู้ทรงคุณวุฒินายธนาวัฒน์สังทองผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีนายชัดชัยสิริไร ผู้จัดการธกส.เป็นกรรมการและเป็นเลขานุการ นี่แหละครับ ตอนลงมติใครเป็นเสียงข้างมากถ้าจะให้เอาเงินธกส.ไปแจกเพื่อประจบรัฐบาลแล้วก็ ลองไปอ่านพระราชบัญญัติธกส.มาตรา 9 วงเล็บ 3 แล้วก็ท้ายวงเล็บ 4 ที่ว่าด้วยกฎกระทรวงซึ่งถึงขั้นคุกเอาไว้ให้ดีอ่านให้ดีด้วยนะครับ เพราะอย่างนี้แหละครับเศรษฐาเนี่ยถึงได้เอาเก้าอี้คุมผูกโบมอบให้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ไปนั่งแทน ไปเอาเงินธกส.เนี่ยมาแจกตกเขียวย้อนหน้าย้อนหลังให้กับเพื่อไทยนะเศรษฐาและคนเพื่อไทยอยากจะได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวแทนแต่ละคนที่เป็นบอร์ดธกส.ปัจจุบันยกเว้นจุลพันธ์นะครับไม่มีใครอยากให้ 99% และจะไม่ให้ด้วยโดยเฉพาะฉัตรชัยสิริไรผู้จัดการธกส.ฉัตรชัยเนี่ยนอกจากเก่งปราดเปรียวแล้วยังฉลาดลึกมีอนาคตไกลนะครับเขาไม่ต้องการเป็นอย่างข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่คาคุกทุกวันนี้แหละครับ จะให้รัฐบาลแฮฟเอาเงิน 172,000 ล้านบาทไปแจกเนี่ยถูกต้องหรือไม่ มีกรอบให้บอร์ดยึดในการตัดสินใจตามนี้ครับ 1. พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา 27 มาตรา 28 มาตรา 53 ซึ่งต้องใช้คู่กันนะครับ 2 คือพระราชบัญญัติเงินตรากฎหมายงบประมาณ 3 คือพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.มาตรา 9 วงเล็บ 3 4. กฎกระทรวงเกษตร และที่สำคัญครับวัตถุประสงค์ของธกส.เนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับเพียงแค่บอร์ดยึดเป็นหลักเอาไว้เนี่ยหมาเห่าได้ครับแต่กัดไม่เข้า วัตถุประสงค์เขาบอกว่าอย่างนี้ มุ่งให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อส่งเสริมอาชีพการเกษตรหรือการดำเนินการของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตร ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรสามารถประกอบอาชีพอย่างอื่นที่เกี่ยวเนื่องในการเกษตรเพื่อเพิ่มรายได้ ให้แก่ครอบครัวเกษตรกรรวมทั้งให้บริการรับเงินฝากเงินเช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์นี่คือวัตถุประสงค์นะครับ ยึดเป็นนโมตั้งเอาไว้แค่นี้แหละครับไอ้โจรกระจอกเนี่ยก็หงายท้องแล้วนะครับ และตามมาตรา 27 มาตรา 28 มาตรา 53 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังเนี่ยดูแล้วจะเห็นรูปธรรมของโครงการที่จะนำเงินไปใช้ได้เลยว่าต้องเป็นโครงการแบบไหนและเป็นโครงการเพื่ออะไร จะไปตัดเอาเฉพาะวรรคเฉพาะท่อนเฉพาะคำที่สนองตอบตัณหาตัวเองแล้วก็อ้างอิงเพื่อล้วงควักเอางบประมาณไปไขว้เขวใช้เนี่ยไม่ได้นะครับ อย่างที่เศรษฐาอ้างมาตรา 28 พรบวินัยการเงินเพื่อลากโยงไปมาตรา 9 วงเล็บ 3 ของพระราชบัญญัติธกส.แล้วก็ไปตัดเอาตรงวลีที่บอกว่าหรือเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจหรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ไปตัดเอาวลีตรงนี้มาเนี่ยเพื่อล้วงเอาเงินธกส. 172,000 ล้านบาทเอาไปแจกเนี่ยไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนต้นของมาตรานี้เนี่ยเขาบอกกลุ่มเป้าหมายที่จะเอาเงินธกส.ไปปล่อยสินเชื่อชัดเจนแล้วนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ ให้ความช่วยเหลือทางการเงินหรือการบริหารจัดการแก่บุคคลกลุ่มบุคคลผู้ประกอบการกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนรวมทั้งองค์กรที่จัดตั้งขึ้นในรูปแบบใดที่มีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกรหรือชุมชน เนี่ยครับ แต่ดันเสือกไปตัดตอนหยิบเอาตอนท้ายความมาอ้างอิงเอา 172,000 ล้านบาทของธกส.เนี่ยไปแจกให้กับเกษตรกรตามทะเบียนเฉยเลยซึ่งมันคนละเรื่องกัน แล้วมันก็ผิดมาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินด้วยนะครับ มาตรา 53 เนี่ยบอกว่ารัฐบาลจะกู้เงินไปแจกได้เฉพาะกรณีจำเป็นเร่งด่วนและมีความต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศที่ไม่อาจจะตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันเท่านั้น การเลี่ยงให้ธกส.เอาเงินไปแจกเกษตรกรโดยอ้างมาตรา 9 วงเล็บ 3 เนี่ยมันจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องตรงไหนล่ะครับมันเป็นปัญหาวิกฤตของประเทศยังไงครับที่ตั้งงบประมาณเพื่อการนั้นไม่ทันตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปรบอกว่าผมจึงฟันรั้วฟันหัวหมาแบะเลยนะครับว่าโนเนียโนเนียเลียเอาจากงบประมาณไปแจกเนี่ยพอยื้อได้ครับเอาจากธกส.ถ้าบอร์ดเขาให้รัฐบาลแล้วก็สะดวกไปเศรษฐาไม่ติดคุกแล้วครับ แต่บอร์ดที่อนุมัตินั่นแหละครับจะติดคุกแทนที่เศรษฐาถ้าเป็นอู้อี้เหมือนผีอำให้ครม.หรือว่าคลังเนี่ยส่งเรื่องให้กฤษฎีกาพิจารณาในแง่กฎหมายว่าทำได้หรือไม่ได้ครั้งที่100แล้วเนี่ยนะครับ อาการมันชัดครับเริ่มเตะลูกออกอีกแล้วนะครับไม่เอาดีกว่ามันคุกนี่หว่า จะต้องไปหลอกต้มชาวบ้านเรื่องส่งกฤษฎีกาไปทำไมล่ะครับก็ในเมื่อประชุมครม.ทุกนัดเนี่ยกฤษฎีกาเขาก็ต้องร่วมประชุมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ารัฐบาลจริงใจและแน่จริงเนี่ยก็ถามให้กฤษฎีกาเขาตอบในคณะรัฐมนตรีก็ได้นี่ครับถามปุ๊บก็รู้ปั๊บแล้วทำไมไม่ถาม ล้มจอเลิกโครงการแจกแล้วก็บอกชาวบ้านเข้าไปตั้งหน้าตั้งตาไปเขียนกฎหมายคาสิโนดีกว่ามั้งแกลกเดียวกี่หมื่นล้านง่ายกว่าเยอะเชื่อผมเถอะ